สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารกันดีกว่าเนาะ เรามาดูคลิป แนวโน้มหรือทิศทางของสงครามระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์นะคะ แล้วก็ดูว่า สงครามเนี้ยจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรบ้างเนาะ เพื่อที่ว่าเรารับฟังเอาไว้เราจะได้เอาไว้พิจารณาเป็นข้อมูลเนาะ อย่างไรก็จะได้เตรียมตัวอะไรไว้ล่วงหน้าได้ ไม่ใช่ว่ามาบอกวันนี้พรุ่งนี้เกิดแล้วปุบปับมันเตรียมไม่ทันเนาะ ต้องบอกก่อนนะว่าไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ อ่านโดยรวมเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ อย่างที่เรารู้อยู่ว่า อิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ยเขามีเรื่องมีราวกันมาเป็นนับร้อยปีนะ ถ้าคุณฟังข่าวสารคุณก็คงจะรู้แล้วแหละว่าเขาทะเลาะกันในเรื่องของดินแดน ดินแดนที่เชื่อว่าเป็นดินแดนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนของพระเจ้า พระเจ้ายิว พระเจ้าอิสลาม พระเจ้าพระคริสต์ แล้วก็มีการแย่งจับจองพื้นที่กันโดยก่อนหน้านั้นปาเลสไตน์ก็บอกว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ที่ของเขาที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทีนี้อิสราเอลก็มาบอกว่าพระเจ้าบอกว่าที่ตรงนั้นเป็นของเขาอ่ะทีนี้มันก็แข่งแย่งที่กันไปมา คือ จริงๆแม่หมอจะบอกว่า ผืนดินน่ะทุกที่อ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดแหละค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคุ้มครองทั่วโลกไม่ว่าคุณจะไปอยู่ผืนแผ่นดินตรงไหนก็ตาม ถ้าจิตคุณศรัทธาในองค์ใดที่คุณศรัทธานะคะ เขาก็อยู่คุ้มครองคุณที่นั่น นะมันไม่ได้เจาะจงว่าเฮ้ยทั้งสามศาสดาพระองค์จะอยู่แค่ตรงนั้นน่ะ แล้วที่อื่นเขาไม่อยู่ ตรงนั้นจะต้องศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นไม่เกี่ยวนะคะ ที่ไหนถ้าคุณเป็นคนมีศีลมีธรรมมีจิตที่ดีคุณอยู่ตรงไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาเขาก็อยู่กับคุณที่ตรงนั้นก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้แหละค่ะนะ หลวงปู่โตหลวงปู่มั่นพระพุทธองค์ไปยืนตรงไหนตรงนั้นก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ถูกไหมคะ ดังนั้นนะอย่าไปแข่งแย่งอะไรกันเลยค่ะอย่าไปทำสงครามแข่งแย่งกันในพื้นดินที่คุณไม่ได้สร้างอ่ะ การที่คุณแย่งกันตายไปคุณก็เอาผืนดินไปไม่ได้เพราะผืนดินมันไม่ได้เป็นสมบัติของใครมันเป็นไปตามธรรมชาติเกิดดับตามธรรมชาติเนาะ ก็รู้สึกขอแสดงความเสียใจนะคะกับ ผู้ที่ประสบภัยนะที่ถูกทำร้ายชีวิตไปเนาะก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นในสิ่งเหล่านี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนไทยที่ยังอยู่ในอิสราเอลอยู่ในปาเลสไตน์ขอให้รอดปลอดภัยกลับมาบ้านถิ่นเกิดเมืองนอนอย่างปลอดภัยเนาะขอให้รัฐบาลมีแนวทางที่จะช่วยเขาได้นะ ทีนี้เรามาดูดีกว่าฝ่ายที่สนับสนุนอิสราเอลอย่างที่แม่หมอบอกว่าสงครามอิสราเอลกับปาเลสไตน์มันไม่ใช่ว่าการทะเลาะกันแค่สองประเทศไง คือมันมีกลุ่มประเทศมหาอำนาจหนุนอยู่สองฝั่ง อ่ะเอาง่ายๆตอนนี้สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน ยังไม่จบไปถึงไหนเลยค่ะ <laughs> ก็ยังอยู่อย่างนั้นถูกไหมตอนนี้เพิ่มเข้ามาอีกเป็นอิสราเอลกับปาเลสไตน์นะ ฝั่งที่หนุนอิสราเอลก็เช่นอะไรแคนาดาฝรั่งเศสอังกฤษเยอรมันยูเครนอินเดียสหรัฐอเมริกาบราซิลเงี้ยฝั่งที่หนุน ปาเลสไตน์ก็จะมีอะไรซาอุดิอาระเบียซีเรียอิหร่านปากีสถานรัสเซียอัฟกานิสถานตุรกีแอลจีเรียอินโดนีเซียมาเลเซียเนาะมันก็มีหลากหลายประเทศแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายประเทศแบ่งเป็น2ก๊ก2เหล่าใหญ่ๆอะคุณ ล่าสุดที่ดูข่าวก็เหมือนกับว่า ซาอุดิอาระเบียออกแถลงการยกเลิกการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับอิสราเอลทุกอย่างพร้อมทั้งสนับสนุนปาเลสไตน์นะ อ่ะทีนี้ สหรัฐฝรั่งเศสอังกฤษ เยอรมนีอิตาลีก็เป็นยังไงคะแสดงจุดยืนอยู่เคียงข้างอิสราเอลนะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ชนวนที่จะก่อเหตุสงครามโลกครั้งที่3ก็ยังมีระหว่าง เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ป่ะ จีน อเมริกายักษ์ใหญ่เลยค่ะ คือมันเหมือนกับค่อยๆปะทุไปเรื่อยๆอะค่ะจนนำไปสู่การตุ้มภาพที่แม่หมอเห็นคือระเบิดนิวเคลียร์ลงจริงๆนะคะลงหลายจุดเลยแหละ ภาพนิมิตเห็นนะมันก็คงมีตามนั้นแหละค่ะก็คืออนาคตที่จะเกิด เอาเป็นว่าไม่ว่าอยู่ตรงไหนนะเวลานี้อยากให้คุณแบบว่าเตรียมเสบียงอาหาร หยูกยา ปัจจัย4นะคือคุณจะเตรียมพร้อมและอย่างที่แม่หมอบอกถ้าคุณมีพื้นดินเล็กๆพื้นที่เล็กๆปลูกพืชหมุนเวียนเศรษฐกิจพอเพียงของคุณนะที่คุณจะกินได้ในยามที่มันฉุกเฉินแล้วมันคุณเข้ามินิมาร์ทเข้าที่ไหนไม่ได้เพราะมันไม่มีของขายนะคะโดยเฉพาะน้ำคุณจะต้องมีนะคุณไม่มีข้าวกินคุณกินน้ำก็ยังประทังชีวิตได้น้ำสะอาดนะคะ เกลือเนี่ยมันควรจะต้องมีเกลือเอาไว้ล้างสารพิษล้างบาดแผลได้ไง ได้หมด ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแนวโน้มของสงครามระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์นับจากนี้จะเป็นยังไงเนาะ ดูกันไปคร่าวๆแนวโน้มไม่ใช่ว่าแค่1อาทิตย์2อาทิตย์นี้ไม่ใช่นะคะก็ยิงยาวไปแหละอาจจะยาวเป็นปีก็ได้นะ ไพ่ไม่ได้ระบุเวลานะเราพูดถึงแนวโน้มเนาะ แนวโน้มเป็นยังไงเอ่ยสองเหรียญยังคงขัดแย้งกันไปมาอยู่นะคะ นั่นยังขัดแย้งกันอยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่อดีตขัดแย้งกันมาจนปัจจุบันก็ยังคงหมุนวนอยู่อย่างนี้ยังเป็นก๊กเป็นเหล่ายังเป็นสองฝากสองฝั่งอยู่ แล้วก็ยังคงมีมหาอำนาจ สนับสนุน ให้เกิดการตะลุ่มตุ้มตามไปมาอยู่อย่างเงี้ย ถามว่าจบไหมยังไม่เห็นแววจะจบนะ ยังไม่เห็นแววจะจบแบบสันตินะไม่น่าจะมีนะคะ Queen of Cup King of Band 6เหรียญ The Lover เงินเงินเงิน The Death นะคะ <laughs> 8ถ้วยเนาะ2ดาบนะคะ มันเหมือนกับว่าที่สุดแล้วน่ะ สงครามระหว่าง อิสราเอลและปาเลสไตน์มันยังคงจะมีความขัดแย้งไปเรื่อยๆนะคะ The Death นี้ยังคงจะยิงยาวยิงยาวนะคะถามว่ายังจะต้องมีการสูญเสียมีผู้คนต้องตายอีกไหมยังมีอีกนะคะมันยังไม่จบนะในวันข้างหน้า รวมถึงการมันคือการแข่งแย่ง ดินแดนที่คิดว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ดินแดนของพระเจ้า จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่แม่หมอบอกดินแดนเนี่ยถ้าเราเป็นคนดีเราไปอยู่ตรงไหนเนี่ยเหยียบพื้นดินตรงไหนแผ่เมตตาตรงนั้นดินแดนนั้นก็ศักดิ์สิทธิ์ได้แหละโดยเฉพาะผู้ที่บรรลุอรหันต์แล้วก็ดีนะ มันยังคงจะมีก๊กมีเหล่าที่แบ่งแยกกันอยู่เขาบอกว่าคนยังคงจะ หลีกลี้หนีภัยกันออกมานะคะที่สุดแล้วมันเหมือนกับ มันจะมีดินแดนหนึ่งอะค่ะที่จะสูญสิ้น จนไม่เหลือไม่แน่ใจว่า ไม่ต้องพูดก็คงจะรู้นะน่าจะเป็นปาเลสไตน์นะคะอาจจะโดนจนที่นี่ว่าเป็น ป่าช้าร้างผู้คนอยู่นะคะผู้คนจะอยู่ไม่ได้จะอพยพออกมากันหมดนะคะ ไม่สามารถที่จะดำเนินเศรษฐกิจชีวิตอะไรตรงนั้นได้แบบยิงยาวนานเลยนะคะมันจะมีความตายตรงนั้นเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยนะ นำไปสู่ คุณก็คิดถึงสุสานละกันป่าช้านะคะเมืองร้างนะคะที่มันจะไม่มีผู้คนอยู่ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ สาธารณูปโภคอะไรใดๆทั้งสิ้นที่มนุษย์จะอยู่ได้นะคะมันจะมีการทิ้งบ้านเมืองทิ้งขว้างไปอพยพไปอยู่ที่อื่นกันหมดนะคะเพราะว่ามันอยู่ไม่ได้นะคะไม่ว่าจะพยายาม หลายๆฝ่ายอาจจะพยายามที่จะไกล่เกลี่ยนะผู้นำหลายๆประเทศอาจจะพยายามที่จะเข้ามาไกล่เกลี่ยเจรจาหาทางข้อตกลงข้อยุติกันนะ ในส่วนของมหาอำนาจต่างๆนะมันจะมีนะคะแต่ถามว่าที่สุดแล้วเป็นยังไงอ่ะมันเหมือนกับ ไกล่เกลี่ยยังไงเนี่ยไอ้สองเหรียญก็คือ ความสัมพันธ์หรือความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์มันไม่มีวันที่จะ อยู่เป็นศูนย์รวมได้อะคุณ ยังคงมีความแตกแยกอยู่ภายในเหมือน100 ปีที่ผ่านมา จากนี้ไปยิงยาวก็ยังคงเป็นอย่างนั้นแต่มันจะมีเมืองนึงแหละค่ะที่มันไม่เหลือผู้คนไม่เหลือที่จะอยู่ถิ่นอาศัยได้เลย เอานี้ถ้าคุณอยู่ปาเลสไตน์ แล้วคุณรู้ว่า คุณได้ฟังคลิปแม่หมอนะคุณรู้ว่าแน่นอนว่ามันอาจจะกลายเป็นเมืองร้างอาจจะกลายเป็นเมืองที่มีแต่คนตายมีแต่ความสูญสิ้นคุณก็เตรียมอพยพดีกว่านะอพยพไปอยู่ฝั่งอียิปต์ก็ได้มั้ยคิดว่าอียิปต์เนี่ยเขาคง อยู่ใกล้ใกล้กับปาเลสไตน์เนาะแล้วเขาก็อยู่ฝั่งปาเลสไตน์อยู่แล้วหรือเปล่า ก็อาจจะช่วยให้คนเข้าไปอยู่ได้อย่างน้อย ถ้าคุณเป็นคนไทยนะ แล้วสถานทูตไทยหรือว่าการบินไทยยังไปรับคุณไม่ได้ ถ้าคุณคิดว่าไปทางอียิปต์ได้ ก็ลองไปทางอียิปต์ดูที่มันใกล้เรือนเคียงกันนะคะ อย่างน้อยอพยพก่อนที่มันจะลงอ่ะมัจจุราชจะไปหานะคะ ไปหาดินแดนนี้มันจะไม่เหลืออะไรเลยนะ นะ ต่อดีกว่า เอาเป็นว่าแนวโน้มคือยังคงจะมีการต่อสู้กัน ยังคงจะมีการขัดแย้งกัน ต่อให้จะมีฝ่ายที่พยายามจะเจรจาอย่างไรที่สุดแล้วมันจะมีฝ่ายหนึ่งที่ถูกล้างไปเสร็จอะค่ะ ถูกล้างจนมันไม่เหลืออะไรก่อนน่ะ มันถึงจะหยุด แต่หยุดแล้วถามว่ามันหยุดจริงไหมไม่ ความครุกรุ่น ความคลุกรุ่นในความเป็นก๊กเป็นเหล่านะคะ มันยังอยู่ค่ะ มันยังไม่ได้ไปไหนนะคะ มันยังมีตรงนั้น เอาเป็นว่าคุณสามารถที่จะหนีออกมาแถบเพื่อนบ้านที่ใกล้เคียงก็ได้นะ กรณีที่ มันมีปัญหาแบบว่าถ้าเกิดตุ้มตามกันจริงแล้วไปขนส่งไปรับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย เครื่องบินเข้าไม่ได้หรืออะไรก็ตามนะ คุณต้องหาที่หลบภัยให้ดีๆนะคะ เขาบอกแบบนี้นะ หาที่หลบภัยให้ดีๆ พระสยามเทวามาอ่านไพ่ให้คุณนะวันนี้ ให้สมัครสมานสามัคคีกันไว้เกาะกันไว้เป็นกลุ่มๆนะคะ 9 ดาบนะคะ ความตึงเครียดยังคงจะมีอยู่ไม่ได้หมดสิ้นไปนะคะ โอ้ย The Hangman ทิศทางไม่ได้รู้สึกว่ามันจะดีขึ้นเลยอะมันยังคงรู้สึกแย่ลงนะคะ แล้วสิ่งที่จะตามมามันคืออะไรล่ะ สภาวะเศรษฐกิจการเงินนะคุณเห็นแต่เงิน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 ขึ้นไหมคะ การเงินนิ่งสนิท สิ่งที่จะมีผลกระทบต่อไทยเนี่ยเงินทอง ทิศทางหุ้น เฮ้ยมันอยู่ตั้งไกลนะมันเกี่ยวข้องเหรอเกี่ยวข้องสิ เงินเฟ้อการส่งออกน้ำมัน อย่าลืมว่าน้ำมันอ่ะมันไม่ได้อยู่แค่ สองประเทศ แต่มันมีกลุ่มมหาอำนาจที่มันมีคลังน้ำมันอยู่เนี่ยหนุนแต่ละฝ่ายอยู่ถูกไหมคะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหยุดจ่ายน้ำมันอีกฝ่ายที่มันมีการส่งออกกันทั่วโลกมันก็กระทบอยู่แล้ว และสิ่งที่จะตามมาคือเชื้อเพลิงมันจะแพงขึ้น ทองคำมันจะแพงขึ้น น้ำมันมันจะแพงขึ้น ประเทศไทยเนี่ยถึงแม้จะมีแหล่งผลิตน้ำมันเต็มไปหมด แต่เราก็ยังไปรับเขาเข้ามา ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปรับมาทั้งที่ คือประมาณว่าฉันปลูกผักเองได้ แต่ฉันไม่กินผักที่ตัวเองปลูก ฉันเอาผักของฉัน ไปส่งออกราคาถูกให้ต่างประเทศ แล้วฉันก็ไปซื้อผักของตัวเองจากต่างประเทศเข้ามาอีกทีในราคาที่แพงขึ้น ด้วยผ่านกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งอะแล้วกลุ่มเล็กๆเนี่ยก็จะได้ผลส่วนแบ่งเยอะมาก ในขณะที่ประชาชนรากหญ้าต้องจ่ายแพงมาก <laughs> อันนี้โทษใครไม่ได้เนอะ นะ ไม่พูดต่อเนาะลักษณะเหมือนกันนะคะทีนี้ อัตราเงินเฟ้อน้ำมันที่มันแพงขึ้นทองคำที่มันแพงขึ้น หรือว่าหุ้นที่มันดิ่งลงคุณถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแค่น้ำมันมันแพงขึ้นเนี่ยข้าวของ ทุกอย่างอ่ะมันก็ขยับขึ้นแล้วถูกไหมคะพอมันขยับขึ้นภาษีมันก็จะตามเข้ามาภาษีนำเข้าส่งออกแน่นอนมันมีผลกระทบอยู่แล้วค่ะสิ่งเหล่านี้นั่นหมายความว่ารายจ่ายน่ะมันจะกระทบมาในรูปของภาษีในรูปของค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นต่อประชาชนล้วนๆเลยค่ะที่สุดแล้วติดแงกสิคะ ไม่มีทางออกแล้วค่ะ แล้วถามว่าสองกลุ่มเนี้ยมันจะจบหรือยังมันไม่ได้จบเบ็ดเสร็จขนาดนั้นต่อให้มันจบเหมือนภายนอกข้างในมันก็ไม่จบแล้วถ้ามันมีสองฝากฝั่งแบบคอยหนุนคอยเติมเชื้อเพลิงอ่ะเกิดสองฝั่งเนี้ยเขาอยากจะอิสราเอลปาเลสไตน์อยากจะเจรจาแล้วอ่ะอีกสองฝั่งเอาทหารเอาเรือเอาอะไรมาหนุน <laughs> หนุนให้ จุดคอยจุดน้ำมันจุดไฟเอาพัดมาวีอ่ะเอาพัดมาเป่าให้ถ่านไฟมันลุกขึ้นมาใหม่อ่ะเอ้ย มันก็จะปะทุได้อีกไงตลอดเวลา คือพูดง่ายๆว่า มันก็เหมือนความรักอ่ะที่ ถ้าสองคนมันก็จบที่เรานะแต่ถ้ามันมีมือที่สามมันไม่มีวันจบ ระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ก็เหมือนกันมันไม่ได้แค่สองฝั่งนะ มันมี3 4 5 6 7 <laughs> ล้อมรอบนะคะด้วยดังนั้นการปะทุจนถึงขีดสุดนะมันก็ยังจะมีอยู่ทีนี้ความสูญสิ้นความสูญเสียมันจะมีเยอะสิ่งที่จะกระทบกับไทยเรื่องของการเงินนะคะการเงินหลักๆเลยคนจะติดแงกคนจะค้าขายลำบาก เงินจะนิ่งสนิทเห็นไหมเงินมันจะนิ่งสนิทนะคะคนจะอยู่ในภาวะที่เป็นความเครียดเพราะว่าหมุนค่าใช้จ่ายไม่ออกถามว่าแล้วมันเป็นยังไงคนฆ่าตัวตายก็มากขึ้นไง คนมันไม่มีทางออกคนฆ่าตัวตายก็มากขึ้น ยกเว้นคนที่ฐานะดีๆเนี่ยคนร่ำคนรวยเนี่ยที่มันเก็บเงินเก็บทองเก็บทองคำไว้เยอะๆเนี่ย เขาก็อยู่ได้สุขสบายแต่นั่นคือส่วนน้อยไงส่วนน้อยที่เห็นไหมอยู่สุขสบายเงินทองอู้ฟู่เลยแต่ในขณะเดียวกันที่เป็นระดับรากหญ้าหาเช้ากินข้ามมาคุณ มันมีแต่รายจ่ายที่กระจายลงมารายรับแทบจะไม่ได้กระจายลงมาเลยดังนั้นคนจะอยู่ในภาวะที่ เหมือนจะแก้ปัญหาไม่ออกอ่ะไม่รู้จะไปทางไหนดีอ่ะ แนะนำว่าถ้าคุณมีพื้นที่ที่เป็นแหล่งเกษตรของคุณได้ที่ดินสัก50ตารางวา10ตารางวาเดี๋ยวคุณก็ปลูกพืชปลูกผักได้แล้วนะ สะสมเมล็ดพันธุ์พืชผักเอาไว้นะคะ น้ำนะอย่างที่แม่หมอบอกว่าน้ำมันจะค่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนที่น้ำใหญ่จะมาจริงๆน่ะ มันต้องหลังสงครามกลางเมืองนะตราบใดสงครามกลางเมืองยังไม่เกิดน้ำใหญ่ก็ยังไม่มาแต่ช่วงนี้ก็น้ำมาแล้วนี่แม่หมอเขาบอกแล้วไงมันก็เหมือนกับการสัญญาณเตือนมาก่อนนะเป็นละลอกละลอกละลอกนะคะ ก็ระมัดระวังไว้มันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ต่อดีกว่า เนี่ยเรื่องของหุ้นเรื่องของอสังหา หุ้นอสังหาทุกอย่างดูมันจะหยุดชะงักนะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณจะขายที่ขายทางเวลานี้เราบอกได้เลยว่ายากมากด้วยเงินทองมันนิ่งสนิทไงคนค้าขายไม่ได้ดังนั้นอสังหาริมทรัพย์มันก็นิ่งตามนะคะมันก็ขายยาก ถ้าคุณจะขายที่ในปี2ปีนี้โอ้โหคุณต้องไปแจ็คพอตเจอคนรวยๆหรือว่าที่ดินคุณอยู่ในที่ที่ปลอดภัยจากภัยธรรมชาติจริงๆเนี่ยคุณถึงมีโอกาสที่จะขายได้นะแต่ถามว่าคนเวลาเนี้ยจะเอาเงินอันน้อยนิดเงินเหลือเก็บอันน้อยนิดของเขาเนี่ยออกมาใช้จ่ายเพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์ ไหมก็น่าจะยากอยู่นะคะค่อนข้างจะยากอยู่ มันก็เลยทำให้เกิดภาวะที่มันเศรษฐกิจติดแหงกอะค่ะเศรษฐกิจถดถอยและอาจจะนำไปถึงภาวะเงินเฟ้อได้สินค้าราคาจะแพงมากๆนะ ค่าของเงินจะถูกลงเรื่อยๆเห็นไหมมันเกี่ยวข้องกันหมดนะเพราะว่าเรามีการนำเข้าส่งออกน้ำมันระหว่างประเทศอยู่ไงเราไม่ได้ปิดประเทศแล้วก็ดูแลประเทศตัวเราเองแต่เราเปิดประเทศเสรีค้ากับต่างประเทศทั่วโลกมันก็เหมือนฉันขายของกับบ้านเธอเนี่ยถ้าปกติฉันซื้อหมูจากบ้านเธอถ้าหมูบ้านเธอเกิดโรคอ้าวฉันก็ไม่มีหมูกินทีนี้ฉันไปซื้อหมูบ้านอื่นฉันก็ต้องจ่ายเงินแพงขึ้นเนี่ยค่ะมันคือการค้าระหว่างประเทศคุณก็คิดระหว่างเพื่อนบ้านก็พอนะคะคุณก็จะมองภาพออกเพราะคุณไม่ได้ ปลูกเองกินเองอยู่ในประเทศเดียวไง ดังนั้นมันกระทบหมดอยู่แล้ว กระทบเป็นระยะเวลายาวนานด้วยนะ ยังไงต่อเอ่ยเฮ้ยก้าวดาบชนก้าวดาบเลยผู้คนจะอยู่ในภาวะที่เป็นแพนิค ผู้คนจะเข้าหาจิตแพทย์เข้าหาหมอดูกันเยอะขึ้นถ้าคุณเจอหมอดูแบบแม่หมออยู่ในศีลในธรรมไม่ได้คิดจะมาเอาเงินเอาทองใครอะไรอย่างเงี้ยก็โชคดีไปแต่ถ้าคุณไปเจอคนที่แบบ อะไรนิดอะไรหน่อยทำพิธี100,000เชิญองค์มาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะก็ คุณก็เลือกเอานะเลือกเอานะ เพราะว่าคนจะอยู่ในความเครียดเพราะมันไม่มีทางออกไงเงินมันหาไม่ได้ไงติดแงกกับแฮงแมนอะ คนจะไม่รู้จะไปทางไหนดีไม่รู้จะพึ่งพาอะไรดีนะคะแล้วคนจะเป็นโรคแพนิคเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะมากมาก The Death อุ้ยนี่ขนาดไพ่ชุดใหม่นะก็ยัง The Death เลย คือ9ดาบกับ9ดาบอะคุณ The Death กับ The Death อะ ความตายความสูญสิ้นความทุกข์ระทมขมขื่นจะมีเข้ามา แม่หมอเป็นห่วงปาเลสไตน์นะ คนอาจจะล้มตายกันทั้งเมืองเลยก็ได้นะ ลักษณะแบบนี้ เราก็ภาวนาขออย่าให้เป็นไปตามหน้าไพ่เนาะขอให้แบบว่าอย่างน้อยเจรจาสำเร็จก่อนดีกว่าไหมไม่อยากให้เกิดการสูญสิ้นอย่างหนักหน่วงแล้ว เป็นการสูญเสียที่มันทุกข์ระทมในใจยืนยาวนานนะคะไม่ยากที่จะลืมเลือนได้นะ นะเศรษฐกิจของเรานะมันจะเป็นแบบนี้นะคะเป็น The Death เศรษฐกิจจะชะงักมันจะไปต่อไม่ได้นะ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับการบริหาร ของเราด้วยเนาะ แต่มันมีผลแน่ๆแหละค่ะในเรื่องของราคาน้ำมันนะ2เหรียญ3ดาบ สถานการณ์ยังคงทะเลาะกันยังคงผิดใจกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะ10ถ้วยเนี่ย3ถ้วยเขาบอกว่าสิ่งเดียวที่จะสามารถที่จะทำให้ประคับประคองอยู่ได้นะคะก็คือการที่คุณจะต้องมีความสามัคคีกลมเกลียวกันนะคะ สิ่งเดียวที่จะทำให้ยุติความสัมพันธ์หรือว่าทำให้คุณอยู่รอดได้เพื่อนบ้านคุณจะต้องมีเพื่อนบ้านมีความสามัคคีกับเพื่อนบ้านมีอะไรเนี่ยก็แบ่งปันกินช่วยเหลือกันน่าจะทำให้คุณอยู่รอดได้เอาเป็นว่า ทิศทางแนวโน้มนะ ยังคงไม่จบง่ายๆนะยังคงนำไปสู่ความสูญเสียความเป็นเมืองร้างความเป็น คนตายมากมายที่จะเกิดขึ้นนะ การอพยพโยกย้ายถิ่นฐานของผู้คนแล้วก็ประเทศไทยผลกระทบคือเรื่องของสภาวะการเงินเงินเฟ้อการเงินเศรษฐกิจที่มันจะร่วงกรูลงมานะคะ อสังหาที่มันจะติดแงกนะคนจะหมดหนทางในการทำมาหากิน ไปจนถึงคนอาจจะเครียดเป็นโรคจิต ฆ่าตัวตายได้ นะรวมไปถึงไม่ใช่แค่ฆ่าตัวตายฆ่าตายหมู่คนอื่นก็ได้นะคะยังไงก็เรารู้ว่าอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ ดูแลตัวเองดีๆนะเราก็ภาวนาให้สองผู้นำเขาเจรจากันได้สำเร็จเนาะแล้วก็ยุติสงครามได้โดยเร็วแต่เข้าใจว่าภายในก็ยังคงคุกรุ่นกันอยู่นั่นแหละค่ะถ้าไม่มีใครไปเติมเชื้อเพลิงมันก็คงจะไม่เป็นไรแต่มันก็คงเป็นไปได้ยากบนโลกของกิเลสความเป็นมนุษย์เนาะเอาเป็นว่าให้คุณปกป้องตัวเองนะคะเตรียมเสบียงอาหารของคุณแล้วก็ผูกมิตรไมตรีกับเพื่อนบ้านกับคนรอบทิศเอาไว้เพราะคุณไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดที่จะอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ได้คุณต้องมีเพื่อนบ้านมีผู้คนที่จะอาศัยพึ่งพากันนะ โอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ